แจ้งข่าวเช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 ครับ วันนี้เงินเข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นวงเงินซื้อสินค้า วงเงินส่วนลดค่ารถโดยสาร วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับผม รวมถึงข่าวสารในการปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับสวัสดีเช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 นะครับเช้านี้มีวงเงินเข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับผมเริ่มต้นด้วยท่านผู้ชมวันนี้นะครับวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 นะครับมีวงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ได้แก่วงเงินดังต่อไปนี้มีวงเงินซื้อสินค้า 200 หรือ 300 บาทเข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวงเงินส่วนลดค่ารถโดยสารสาธารณะรถเมล์บขส500 บาทรถไฟ500 บาทรถไฟฟ้า500 บาทนะครับผม และยังมีส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ100 บาทต่อ 3 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม 65 ใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม100 บาทก็ใช้สิทธิ์กันได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับผม ท่านผู้ชมครับในวันที่ 18 พฤศจิกายน 65 จะมีวงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดียวกันก็คือวงเงินคืนค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาที่สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนคืนค่าน้ำค่าไฟ และมีการ ขอคืนค่าน้ำค่าไฟกับการไฟฟ้าการประปาไว้นะครับผมก็จะมีวงเงินคืนในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับวงเงินนี้กดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะครับผมโดยมีเงื่อนไขก็คือจะต้องใช้น้ำใช้ไฟไม่เกิน315 บาทนะครับและจะมีการคืนค่าไฟไม่เกิน315 บาทคืนค่าน้ำไม่เกิน100 บาทนะครับผมกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปด้วยนะครับผม ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 65 นะครับก็จะมีวงเงินผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทเข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็กดออกมาเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยและสะสมในเดือนถัดไปได้ด้วยนะครับผมสำหรับวงเงินผู้พิการ 200 บาทนะครับ ท่านผู้ชมครับส่วนวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาทวงเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 50-100 บาทตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าของการอนุมัติจ่ายเงินในส่วนนี้นะครับทั้งวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาทวงเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ 50-100 บาทยังไม่มีการอนุมัติจ่ายเงินวงเงินเหล่านี้นะครับก็คือจะยังไม่เข้าในเดือนพฤศจิกายนครับผม โดยท่านผู้ชมสามารถตรวจสอบวงเงินได้นะครับใครที่ต้องการตรวจสอบวงเงินก่อนจะไปกดที่ตู้ ATM หรือว่าไปกดซื้อสินค้าก็ตรวจสอบได้ที่เบอร์ call center ของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือเบอร์ 021092345 เบอร์นี้เสียค่าบริการตามอัตราซิมมือถือของท่านนะครับผม และเน้นย้ำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันนะครับใครที่ยังถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันอยู่จะสามารถใช้บัตรได้ต่อไปจนกว่าจะมีการใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนเมื่อนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันก็จะหมดอายุลงนะครับผม ท่านผู้ชมครับอัปเดตข่าวสาร 1 พฤศจิกายน 65 เกี่ยวกับความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 นี้นะครับปรากฏว่าวันนี้ปิดลงทะเบียนสำหรับรายใหม่แล้วนะครับจะเหลือเฉพาะการยื่นแก้ไขข้อมูลแล้วก็ ตรวจสอบข้อมูลแค่นั้นนะครับผม หลังจากนี้นะครับมีการปิดลงทะเบียนไปแล้วสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือว่า ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แค่นั้นนะครับเพราะว่าถ้าหากได้รับสิทธิ์จะมีการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแทนบัตรรุ่นเดิมนะครับผมหลังจากนี้นั้นนะครับจะเหลือแค่การประกาศผล สถานะการลงทะเบียนนะครับในเว็บไซต์โดยจะอัปเดตอีก2ครั้งก็คือจะประกาศผลในวันศุกร์ที่4และวันศุกร์ที่11พฤศจิกายน 65 นะครับเหลือการประกาศผลอีก2ครั้งก็คือวันศุกร์ที่4และวันศุกร์ที่11พฤศจิกายน 65 นะครับและยังสามารถยื่นแก้ไขข้อมูลได้กรณีที่ท่านขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถยื่นแก้ไขข้อมูลได้ณหน่วยงานรับลงทะเบียนเดิมนะครับภายในวันที่17พฤศจิกายน 65 สำหรับการยื่นแก้ไขข้อมูลของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับการตรวจสอบสถานะผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์นะครับเข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกดค้นหาจะเจอลิงก์ที่ชื่อว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับหรือ welfare.mof.go.th นะครับผมจะสามารถตรวจสอบสถานะผลการลงทะเบียนได้นะครับว่า สถานะของท่านผลเป็นอย่างไร สถานะตอนนี้ที่ถือว่าโอเคที่สุดก็คือสถานะที่ขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับใครที่ขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์อันนี้ไม่ต้องดำเนินการใดๆให้รอการตรวจสอบคุณสมบัติและประกาศผลครั้งสุดท้ายในเดือนมกราคมปีหน้านะครับซึ่งคาดว่าจะประกาศผลในวันที่ 9 มกราคมปีหน้าครับผมโอเค ท่านผู้ชมครับ มีนะครับความคืบหน้าเพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับโครงการที่ยังรอมติครม.อนุมัติอยู่นะครับก็คือโครงการที่รอครม.อนุมัติก่อนถึงจะมีการเริ่มดำเนินโครงการได้ซึ่งได้แก่โครงการดังต่อไปนี้นะครับอันนี้รออยู่นะครับผมรอครม.ก่อนนะครับก็คือโครงการของขวัญปีใหม่ปี 66 อันนี้ก็รอครม.ก่อนนะครับได้แก่โครงการคนละครึ่งเฟส 6 โครงการเราเที่ยวด้วยกันโครงการช็อปดีมีคืนโครงการช็อปช่วยชาติโครงการส่วนลดค่าไฟฟ้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโครงการเหล่านี้นะครับยังรอที่ประชุมครม.อยู่นะครับ รวมถึงโครงการเกี่ยวกับเงินประกันรายได้เกษตรกรนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทอันนี้ก็รออยู่นะครับ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทอันนี้ก็รอที่ประชุมครม.อนุมัติอยู่ผมตามข่าวมาท่านผู้ชมตามข่าวมาปรากฏว่าเหมือนกับว่า วงเงินกู้ของรัฐบาลนั้นจะเกินเพดานนะครับเหมือนกับว่า มี การติดขัดเรื่องงบประมาณเล็กน้อยทำให้การอนุมัติการจ่ายเงินโครงการต่างๆนั้นมีความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะตามข่าวเพิ่มเติมอีกทีและถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมของข่าวสารเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวผมจะรีบนำมารายงานให้ทราบนะครับผมโอเคท่านผู้ชม ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกเกษตรกรทุกท่านนะครับผมรวมถึงคนที่ยังรอความช่วยเหลือกันอยู่นะครับ ยังรออีกก็คือเงินเยียวยาด้วยท่านผู้ชมเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับสักครู่นะเป็นเงินเยียวยาน้ำท่วมเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยอันนี้ก็รอที่ประชุมครม.อนุมัติงบประมาณอยู่นะครับผม อันนี้ก็คือยังรอกันอยู่นะครับโครงการนี้ยังรอกันอยู่สำหรับเงินเยียวยาน้ำท่วมแล้วก็เงินเยียวยาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับผมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับโอเคท่านผู้ชมเบื้องต้นก็แจ้งข่าวสารกันวันที่1พฤศจิกายน 65 วงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันนะครับผม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับยังสามารถได้อยู่ใช้งานได้อยู่ได้ไปจนกว่าที่จะมีการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนะครับ และแนะนำว่าวงเงินที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นแนะนำให้ดึงมาใช้ให้หมดภายในเดือนนะครับทั้งวงเงินที่เป็นซื้อสินค้าวงเงินคืนค่าไฟฟ้าวงเงินต่างๆที่สามารถกดเป็นเงินสดได้รีบไปใช้สิทธิ์ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหรือว่าไปกดเป็นเงินสดมาให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าบางทีเงินอาจจะใช้งาน ได้ไม่ทันนะครับถ้าหากมีการเริ่มประกาศใช้สิทธิ์เมื่อใดก็คือเมื่อนั้นบัตรคนจนปัจจุบันก็จะหมดอายุลงทันทีนะครับผมแนะนำไปใช้จ่ายกับร้านค้าให้เรียบร้อยนะครับผมใครไม่แน่ใจก็ตรวจสอบวงเงินได้ที่เบอร์ 021092345 ให้เรียบร้อยนะครับผมว่ามีวงเงินอะไรเหลืออยู่บ้างทั้งวงเงินของ วงเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่กดเป็นเงินสดได้ วงเงินซื้อสินค้า วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ วงเงินต่างๆนะครับผมก็ตรวจสอบกันได้ โอเคท่านผู้ชมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับข่าวสารเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของใหม่สงกรานต์ .com นะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสู้ๆกับมาทำงานมาใหม่วันนี้ด้วย ขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ